โอเคพี่มันอยู่กับผม
ถ้าเราไม่เอาเราไม่เอาเราไม่เอาเรา
จัดมาบูนจัดมาบูนมาฮิวมาฮิวอะ
หรือเปล่าวะเฮีย
แอบมาบูนเลยมึง เอ้ยเอารันเอารัน
I like it cut, G.
อุ้ย
อ๋อ
ผมล้มง่าย ผมเป็นคนล้มง่าย
อ๋อเฮียไม่อยู่ตรงนี้
Perfect.
ตอนสู้เขา ทนไม่ได้หรอกตัวเนี้ยหลงง่ายวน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 เอา
จะไม่บูนนะนี่มึงเห็นตรงบูนตรง
ได้ได้ได้ ของกูหมดของกูหมดแล้ว
เอาเปิร์กปัดมาที่ไม่ได้ปัดใครเลย
เอ้ยใครเจ็บอ่ะอ๋อ
ไอ้เหี้ย
ไอ้รัน
เครื่องนั้นใกล้เสร็จแล้วพี่เครื่องผมอะเครื่องผมใกล้เสร็จแล้วพี่เห็นปะ
พี่ไปช่วยแล้วล่ะพี่ไปช่วยแล้วล่ะ
Thank you.
เครื่องผมใกล้เสร็จแล้วนะ
อ๋อสัตว์
ไอ้รันช่วยไอ้รันต้องช่วยงั้นอ่ะ
มา ซ้ำผมมันซ้ำผมมันซ้ำผม
ช่วยได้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 
ช่วยด่วนพี่ช่วยด่วน
ไอ้จ้ามามึงขอวะ
เฮ้ยมันหมด
ไม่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 เอารันเอารัน
กูโดนล้มกูล้ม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 